แม่ แม่ แม่พายเรือให้หนูแม่ทักหนูว่าอะไรนะ
เหมือนคุณตุ๊กกี้
ไม่ใช่คนหน้าเหมือนหนู
เหรอ
เออเหรอ เหรอนี่คืออะไรนี่คือไม่เชื่อหนูเหรอ
เชื่อเชื่อ
มีแต่คนทักนะแม่ว่าหนูหน้าเหมือนตุ๊กกี้แต่หนูนะไม่อยากเหมือนเขาหรอกแม่
เออ
ทำไม
เขาขี้เหร่
ว้าย
อืม
ขี้เหร่อะไรสวย
เอ้ย
โอ้ย
อันนี้หมายถึงหนูสวยหรือหรือว่าคุณตุ๊กกี้สวย
คุณเลยสวย
สวยกว่าตุ๊กกี้หนูสวยกว่าตุ๊กกี้ไหม
ก็เหมือนเหมือนกันเลยเขาก็สวยน่ารักน่ารัก
น่ารัก
แม่รู้จักคุณตุ๊กกี้ด้วยเหรอ
ก็แม่ดูประจำ
แม่ดูรายการอะไรคะ
ของ Workpoint อ่ะ
เหรอชอบไหมชอบตุ๊กกี้ไหม
ชอบค่ะ
แม่แม่แม่พูด
เขาตลกดีเขาตลก
อะไรเขาตลกดีเหรอดูแลคลายเครียดได้ไหมเนาะ
จ้า
แม่พายเรือมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็สี่ปีแล้วค่ะลูก
หูสี่ปีแล้วเหรอตั้งแต่เป็นสาวเลยสิทั้งนั้นน่ะเพราะตอนนี้ก็เป็นสาวอยู่
อืม นี่ก็สาวน้อย
นี่ก็สาวน้อยเหรอคะไม่ใช่หนูหน้าเหมือนเฉย
เหมือน
คนหน้าเหมือน
ว่าแล้วเชียว
เออว่าแล้วเชียว
แล้วแม่ว่าแม่ว่าใช่ไหม
สรุป สรุปว่าใช่แล้วเหรอ
ใช่นะ
อ่ะแม่ว่าใช่นะ
ใช่เหรอแม่ดูตรงไหนว่าใช่อะ
ไม่รู้ดิแต่ว่าแม่ว่าใช่
เออ เออไม่ว่าใช่ให้อีกคำหนึ่งถ้าเกิดว่าสวยจริงให้เลยสองร้อยสวยไหม
สวยค่ะ
สวยค่ะ
เสียงดังเลยนะสวยค่ะ
ชอบ
เออแม่ชื่อแม่อะไรนะคะ
จินตนาค่ะ
แม่จินตนา
ดูในโทรทัศน์นะตัวใหญ่นะตัวตัวจริงตัวเล็ก
เออ แสดงว่าโทรทัศน์บ้านแม่น่ะใหญ่มากเพราะว่าหนูไปกำแพงเพชรเขาบอกว่าผอมเพราะว่าโทรทัศน์เขาสิบสี่นิ้ว
อ๋อ
แสดงว่าหนูใหญ่กับอ้วนเล็กตามโทรทัศน์
ตัว น่าจะไม่ใหญ่นะนะเขาข้ามในโทรทัศน์ได้
แล้วทำไมถึงจำตุ๊กกี้ได้คะ
ไม่ทราบสิเขาอยู่เฉพาะของเขาน่ะ
อยู่เฉพาะของเขา
อ๋อเป็นยังไงคะ
มีเอกลักษณ์
จะเป็นแบบของเขา
เฉพาะ
เออ
ไม่เหมือนใคร
อืมเคยชอบมากไหมคะ
ชอบค่ะ
เอ้ยพูดน่ารักเนอะ
ชอบดูตลก
ก็ดูตลก
แม่จินตนานะแม่จินตนากำลังคุยกับจินตลาอยู่แม่โอเคใช่ไหมคะแม่โอเคไหม
โอเคค่ะ